สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute ครับ วันนี้ติดกันไปอีกคันแล้วนะ แหมมาแรงจริงๆสำหรับกันขโมย All New Super Two Way นะครับ หน้าจอบอกสถานะแจ้งเตือนมาได้ที่รีโมทแบบนี้นะครับ แหมเห็นชัดๆเลย นี่หน้าจอรุ่นใหม่นะครับ แบบแบนราบเรียบสนิทเลยนะครับ ใครเอาไปติดพวกฟิล์มกันรอยเพิ่มเติมก็ได้ด้วยนะ เออตัวนี้ก็หรูหราเรียบนะครับ เท่กว่าเดิมนะฮะกว่ารุ่นเดิมนะครับ ในส่วนของตัวรีโมทนะครับตอนนี้เรามีรีโมทสองอันนะครับสำหรับชุดกันขโมยแบบ two way คือแบบมีหน้าจอแบบนี้นะครับหนึ่งอันนะครับนี่เห็นไหมด้านข้างปุ่มนะครับ แล้วก็รีโมท one way หนึ่งอันนะครับ เป็นแบบมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ทางลูกค้านะครับก็เลือกซิลิโคนเป็นสองสีนี้นะดำเหลืองนะครับแหมสวยงามมากนะฮะตัวนี้นะครับใส่แล้วก็กันกระแทกแล้วก็ทนทานมากขึ้นนะครับ แล้วก็เหลืองดำสำหรับรีโมทแบบ one way นะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันดีกว่า คันนี้ติดไปแล้วเรียบร้อยครับ นี่ GPX-DRONE นะฮะ โดนซะแล้วนะนี่อ่าหรืออยากจะโดนอ่ามาว่ากันแล้วกันนะ อยากจะโดนไหมมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันนะครับ ก่อนอื่นบอกกันก่อนว่าในส่วนของการติดตั้งเนี่ยเราใช้สายไฟแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นจะติดตั้งเนี่ยติดง่ายๆ ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟใครเพิ่งออกรถมานะครับ อย่างคันนี้เองก็เพิ่งออกรถมาได้ไม่นานนะฮะ ก็ยังไม่มีป้ายเลยนะครับ ก็ขับขี่เข้ามานะครับ ไม่ต้องกังวลว่าใช้การติดตั้งกันขโมยแล้วเอ๊ะรถจะหมดประกันหรือเปล่านะครับ เพราะการติดตั้งเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ แบบ Y socket นะครับ เสียบปลั๊กเอา ปลั๊กมี สอง จุด ปลั๊กสวิตช์กุญแจ แล้วก็ปลั๊กในส่วนของปลั๊กไฟหรือปลั๊กสตาร์ทนะครับ ซึ่งก็เป็นปลั๊กรวมกันอยู่แล้วนะครับ นี่อันนี้นะครับของลูกค้านะครับ ก็เป็นแบบกุญแจนะเออเป็นแบบกุญแจ ก็แหมดูด้านหลังนะ มันก็ ทำมาค่อนข้างเชิญเชิญชวนเชื้อเชิญซะทีเดียวนะฮะเพราะว่าทำซะใหญ่โตนะฮะก็แทงเบ้าหนีไปได้ง่ายๆนะครับสำหรับรถที่เป็นแบบกุญแจแบบนี้แล้วไม่ได้ติดกันขโมยแล้วต้องขอบอกว่าตัวนี้นะครับนะฮะ GPX-DRONE เขาทำออกมาได้สวยโดนใจมากๆนะครับนะมาดูกันดีกว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับรีโมทนะครับมี สอง อันแบบนี้นะครับแบบ two way หนึ่งและแบบ one way หนึ่งอันเนี่ยตรงนี้นะครับกดสลับใช้งานกันได้นะครับ ใช้ทดแทนกันได้ทั้งสองตัวเลยนะครับผมลองดูก่อนนะผมล็อกผมล็อกด้วยตัว one way ก่อนนะล็อกด้วยตัว one way กดไปแล้วนะครับล็อกนะฮะและที่สำคัญนะครับในทุกชุดของกันขโมยของ AutoRoute ไม่ว่าจะเป็น one way หรือ two way นะครับเรามีไฟนะครับแบบนี้นะเป็นไฟ แอล อี ดี บอกสถานะการล็อกให้ในทุกๆชุดด้วยนะครับก็เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่สำหรับ GPX-DRONE เราติดไว้ข้างเบ้าสวิตช์กุญแจเพราะฉะนั้นนะครับใครที่จอดอยู่ตามหอพักอพาร์ตเมนต์นะครับหรือไปจอดตลาดน้องตลาดนั้นก็กลัวเนาะอย่างอย่างพี่เจ้าของรถก็นะครับไม่ได้ ไปจอดที่ไหนก็กังวลนะฮะเพราะว่าไม่กล้าเอาไปไปซื้อของเลยทีเดียวเพราะว่าก็กลัวนะอย่างนี้มองมาจากด้านหลังนี่เห็นไหมไฟกระพริบมันดูเป็นอะไรที่เป็นทางการมากขึ้นนะครับเหมือนทำมาเพื่อตัวรถโดยเมื่อกี้เรากดล็อกด้วยตัวนี้ใช่ไหมเออเราคลายล็อกด้วยตัว two way หน่อยได้ไหม อ่านะครับเราคลายล็อก เห็นไหม ใช้ ร่วมกันได้นะครับเพราะว่าเป็นสัญญาณตัวเดียวกันแต่ว่าก็ รีโมท two way นะครับของคันอื่นจะมากด รถคันนี้นะครับ GPX-DRONE คันนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าสัญญาณเขาเป็นชุดของใครของมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงในส่วนของตัว รีโมท two way นะครับจะได้เน้นเป็นตัวนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันนะครับในส่วนของการล็อกนะล็อกเรามีเป็นแบบล็อกมีเสียงนะครับอ่ะล็อกมีเสียงนะ นะครับ กดล็อกไปแล้วนะครับตัวรถก็ร้องด้วยนะหนึ่งปิ๊บนะครับอ่ะและที่สำคัญนะก็เออก่อนจะไปดูอย่างอื่นดูที่รีโมทนิดนึงครับตัวรีโมทเองก็จะมีรูปลำโพงนะครับตรงนี้ไม่ได้มีขีดค่าขีดขั้นใดๆไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าใครกดจาก ที่ระยะไกลๆนะบนอยู่บนห้องคอนโดสูงนะครับกดแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเนี่ยเราดูจากตัว หน้าจอรีโมทได้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นล็อกแบบมีเสียงนั่นเองนะครับนี่ไฟกระพริบติดแล้วเรียบร้อยนะครับโดนรถ นะครับอ่ารถส่งเสียงร้องมาแล้วนะครับ แล้วก็เตือนมาที่รีโมทด้วยระยะของรีโมทได้ไกลมากๆนะครับตัวนี้ทางโล่งๆเกือบเกือบสี่ร้อยเมตรเลยนะเออเดี๋ยวผมมีคลิปตัวที่ test ระยะนี่ตัวรถเล็กนิดเดียวเองนะครับก็ยังสามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลมากๆเลยโดนรถไปหนึ่งครั้งนะครับ นะฮะตัวกันขโมยก็ส่งเสียงร้องเตือนแล้วก็เตือนมาที่รีโมทด้วยนะครับ ถ้าเผื่อว่ามีการขยับนะครับเอาใหม่เตือนนะครับครั้งแรกเตือนก่อนหน้าจอสีเขียวเข้มเลยนะครับเตือนแล้วนะครับรถเราจอดขวางอยู่นะครับก็จำเป็นจะต้องขยับนะครับขยื่นรถเรานะครับตรงนี้นะครับเสียงเปลี่ยนนะเสียงเปลี่ยนและหน้าจอเองก็เปลี่ยนสีด้วยเป็นสีเหลืองแล้วนะครับตอนนี้ เอ้าเกิดอะไรขึ้นอยู่บนห้องนะครับอยู่ที่ห่างไกลออกไปนะครับเตือนมาที่รีโมทแบบนี้นะครับโอ้โหไม่ได้การออกมาดูหน่อยนะรถเกิดอะไรขึ้นใครมาอุ้มรถเราไปหรือยังนะครับออกมาดูนะครับชะโงกหน้ามาดูที่หน้าต่างอ้าวรถยังจอดอยู่ที่เดิมนะครับอ่ะก็กดล็อกฮะ ใช้วิธีการคือกดล็อกนะครับจะสังเกตได้นะครับเวลาเรากดล็อกเสียงกันขโมยหยุดนะครับนะฮะไฟกันขโมยนะครับ แอล อี ดี บอกสถานะก็ยังกระพริบอยู่นะครับตรงนี้นะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าเอ้าไอ้เหลืองๆเนี่ยไม่ได้คนอุ้มรถเราไปไหนไม่ได้เข็น ไปนู่นไปนี่นะครับแค่ขยับนิดหน่อยนะครับอาจจะขยื่นนิดเดียวนะครับตรงนี้ปลอดภัยเรากดปุ่มล็อกนะฮะเสียงกันขโมยหยุด นะครับแต่ว่าการขโมยยังทำงานอยู่นั่นเองนะครับโดนรถนะครับอีกครั้งหนึ่ง ตัวรถก็ยังส่งเสียงร้องนะครับแต่ขโมยยังส่งเสียงร้องอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่แต่ถ้าเผื่อเป็นลักษณะของการแทงเบ้ากุญแจถ้าเป็นแบบวันเวย์เนี่ยหลายๆท่านเองก็ ได้รู้มาแล้วล่ะว่าถ้าเป็นแบบ one way เนี่ยนะฮะ ถ้าแทงเบ้านะครับเป็นยังไงนะเหมือนกันไหมตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะตรงนี้เขามีในส่วนของไฟ แอล อี ดี ตรงเนี้ยมองมาแล้วนี่ก็รู้ว่ารถติดสัญญาณการขโมยยังสาจะแทงอยู่แล้วแล้วลองมาดูกันครับเกิดอะไรขึ้นแทงเบ้าปั๊บ ตรงนี้นะครับหน้าจอเรือนไมล์ดับเพราะฉะนั้นนะครับ รถร้องแหกปากลั่นเลยนะโหนี่หน้าจอแดงด้วยนะสตาร์ทก็ไม่ติดนะครับแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวก็ติดวุบวับวุบวับแบบนี้นะฮะ อยู่บนห้องครับ นะฮะ ได้ยินเสียงร้องควักรีโมทออกมาดูนะครับโอ้โหหน้าจอนี่แดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดแบบนี้นะครับไม่ต้องอะไรแล้วฮะ บอกได้อย่างเดียวเลยว่ารถเราโดนขโมยแทงเบ้ากุญแจแบบนี้นะครับนี่เป็นไงเพราะฉะนั้น คุณเห็นแบบนี้นะครับอย่าได้ชะล่าใจโอ้สีแดงเอ๊ะใครมาขยับหรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะฮะตรงนี้โดนแทงเบ้าอยู่บนคอนโดชั้นสิบชั้นสี่ชั้นห้าอะไรก็แล้วแต่รีบลงมาที่รถถึงรถเมื่อไหร่ค่อยกด คลายล็อกครับ กดคลายล็อกเห็นไหมเห็นไหม พอเรากดคลายล็อกเนี่ยนะครับสัญญาณการขโมยนะครับหยุดนะฮะ เสียงร้องก็หยุดลงนี่ตัวเรือนไมล์เขาก็กลับมามีไฟจ่ายเข้ามาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับโจรนะครับที่ทำการแทงเบ้ารถเรานะฮะรถมันส่งเสียงร้องแหกปากสตาร์ทไม่ติดนะครับโอ้โหหน้าจอเป็นสีแดงบอกเราแล้วนะครับ โจรมันหนีไปแล้วครับมันสตาร์ทไม่ติดมันไม่มันไม่สนใจแล้วนะจริงๆไม่สนใจตั้งแต่ไฟกระพริบแล้วนะเนี่ยลอง หมุนให้ดูนิดนึงลองเหมือนสมมุติว่าแทงเบ้าให้ดูตรงนี้นะครับเอาไปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตัดระบบการจ่ายไฟแบบ เรียบร้อยเลยโจรเอาไปไม่ได้นะครับถึงรถนะครับ ลงมาข้างล่างเห็นตัวรถแล้วเราค่อยกดปุ่มคลายล็อกนะครับก็เข้าสู่สภาวะปกติกลับมาสตาร์ทได้เหมือนเดิมนี่ เออแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเห็นสีแดงนะครับเห็นสีแดงนะครับ หน้าจอแดงแป๊ดขึ้นมาเลยลงมาที่รถก่อนนะเออทีนี้พูดถึงตัวกันขโมยตัว two way กันนิดนึง หลายๆคนบอกเอ๊ะแล้วมันแตกต่างกันยังไงฟังก์ชันมันยังไงบ้างนอกจากมีรีโมท แบบมีหน้าจอแล้วนู่นนี่นั่นส่งสัญญาณเตือนแล้วเรามีในส่วนของฟังก์ชันที่เรียกว่า auto lock ให้ด้วยนะครับอย่างในส่วนของการโดนรถแล้วรถมันร้องใช่ไหมเออ รถมันร้อง ครั้งแรกมันเตือนก่อนแบบนี้ก็โอเคบางครั้งบางคราวครับเมื่อมีคนมาขยับอย่างที่บอกมาขยื่นเคลื่อนย้ายตำแหน่งรถเรานะครับเราเองบางครั้งบางคราวเราก็เข้าห้องน้ำอยู่ฮะหรือทำอย่างอื่นทำธุระอยู่ ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวบอกแฟนบอกลูกบอกคุณพ่อคุณแม่คนเฒ่าคนชราฮะบอกหยุดให้หน่อยสัญญาณการขโมยหยุดหน่อยเขาไม่เคยดูครับเขาก็จะกดอะไรคลายล็อกฮะ นี่พวกกดคลายล็อกเลยนะครับใช้ไม่เป็นใครจะไปรู้ล่ะกูกูกดคลายล็อกก่อนกันแล้วกันเว้ยเฮ้ยพอกดคลายล็อกเห็นไหมอะไรยังแวบๆอยู่ นี่ตรงนี้ สัญญาณการขโมยยังคงเหมือนจะว่ายังทำงานอยู่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าใครกดคลายล็อกและยังไม่ได้มาที่รถนะครับแบบว่ากดแล้วแบบไม่ไม่รู้จะใช้ยังไงอ่ะไม่เคยดูคลิปของกันขโมยAutoRouteมาก่อนนะครับก็ มักจะกดคลายล็อกกันถูกไหมนี่เป็นไงตรงนี้มีฟังก์ชันเขาเรียกว่า auto lock ให้ด้วยนะครับ กลัวการพลาดพลั้งนะครับกลัวการพลั้งเผลอนะครับเป็นการช่วยนะครับป้องกันให้อีกหนึ่งระดับนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันดีๆแบบนี้เราเคยเห็นที่ไหนอ่ะตัวนี้เราเห็นมาจาก เซ็นทรัลล็อกของประตูรถยนต์ถูกไหมเวลาเราจะเปิดประตูรถเรากดคลายล็อก ตัวรถใช่ไหมครับเราก็ยังไม่ไปที่รถ กลับไปหิ้วของอ้าวลูกมันยังไม่มาอ้าวนั่นนี่นั่นนะครับถึงเวลาตรงนั้นเขาก็ล็อกให้เองอัตโนมัติเรายังไม่ได้เปิดประตูมันก็ล็อกเองซ้ำลงไปอันนี้เป็นฟังก์ชันดีๆนะครับที่ เอามาให้กับตัวกันขโมย All New Super Two Way ของ AutoRoute เราด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีมากๆนะครับส่วนที่ใครจะบอกฟังก์ชันนี้ไม่ชอบไม่ใช้ได้ไหมสามารถปิดฟังก์ชันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับกดที่รีโมทได้ใครต้องการจะเปิดจะปิดใช้ ฟังก์ชันนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจอีกทีนะครับทักเข้ามาใน inbox ได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็เรียบร้อยเนาะล็อกแบบมีเสียงเออแล้วถ้าล็อกแบบเงียบทำยังไงเมื่อกี้ล็อกมีเสียงไปแล้วกดไปหนึ่งทีนะถ้าล็อกแบบเงียบกดอีกทีนะครับ อืมสังเกตไหมครับว่าล็อกล็อกแบบเงียบหน้าจอเขาขึ้นเป็นรีอ่ารูปลำโพงแบบมีขีดค่าไว้นะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดีๆเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราล็อกแบบมีเสียงเรากดปี๊บเนี่ย ตัวรถเองมีเสียงร้องด้วยเมื่อกี้ผมกดไปเป็นล็อกแบบมีอ่าเป็นล็อกแบบเงียบนะครับรถไม่มีเสียงร้องขึ้นแต่ไฟเลี้ยวแวบหนึ่งนะเอาลองอีกทีหนึ่งที่เป็นไงถ้ากดอีกทีหนึ่ง อ่าล็อก สัญญาณนะครับถ้าเราล็อกเงียบอยู่เรากดนะอีกครั้งหนึ่งนะครับจะวนมาที่ล็อกแบบมีเสียงถ้าล็อกแบบมีเสียงอยู่นะครับเรากดอีกทีนึงครับ เห็นไหมตรงนี้เป็นล็อกแบบเงียบแล้วสลับกันนะมีเสียงไปเงียบเงียบไปมีเสียงวนอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ไกลไม่ได้ยินเสียงรถไม่ได้ดูสัญญาณไฟเลี้ยวที่ตัวรถก็ดูที่รีโมทก็ได้เช่นเดียวกันว่ามีหน้าจอแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้สัญญาณได้ไกลบอกไปแล้วนะฮะอ้าวโดนรถเป็นยังไงบ้างตัวนี้ ล็อกแบบเงียบ เออ ขึ้นไฟเลี้ยวครับนี่ครับโดนตัวรถครับรถไม่ร้องครับบางครั้งบางคราวอยู่หอพักนะครับหน่วยงานราชการนะครับคอนโดคน คนอยู่กันเยอะแยะจอดกันมากมายจอดมีเสียงเดี๋ยวเขาจะด่าเอาครับเพราะฉะนั้นใครโดนรถไม่ต้องมีเสียงร้องแต่ยังเตือนที่รีโมทได้ครับเมื่อกี้สีเขียวเข้มเนาะเพราะฉะนั้นโดนครั้งแรกครั้งเดียวครับเออโดนแล้วเขานี่ฮะโดนใหม่นะครับอ่า ตรงชื่อรถเลยโดรน ถ้ามีขยับต่อเนื่องจังหวะ ของไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนนะฮะ จังหวะเสียงที่รีโมทก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน แล้วก็หน้าจอเปลี่ยนสีละเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นเราจอดล็อกเงียบอยู่ เอ๊ะทำไมเสียงมันเร้าใจ เกิดอะไรขึ้นกับรถเรา เราก็ออกมาดูนิดหนึ่งอ่า ออกมาดูแล้ว เอ้า เฮ้ยคนนี้มันเข็นรถกูออกมาแล้วมันจอดอยู่ตรงเข็นกลับคืนที่หน่อยว่าแม่งด่ามันหน่อยก็แล้วกันนิดนึงนะฮะ สมมติสมมติ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ อ๋อ ไม่ได้โดนขโมยไปไหนนะครับ เราก็กดล็อกครับ สัญญาณนะครับ มันจะได้หยุดฮะ ไอ้ที่รถก็ไม่มีปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บแล้วหยุดไปแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญเกิดอะไรขึ้น การขโมยหยุด ตรงแค่ไฟกระพริบ ตรงที่เป็นไฟเลี้ยวนะ แต่ตัวเองเนี่ยเขายังทำงานอยู่เหมือนเดิม อ่ะ โดรนใหม่เป็นไง โดรนใหม่อีกรอบ อ่า เห็นไหมครับ การทำงานเขาก็ยัง คงประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับ ก็ยังเตือนมาที่รีโมทเหมือนเดิมนะฮะ อ่า แล้วโดนรถรถไม่ร้องแบบนี้ เฮ้ย แล้วมันกันขโมยได้จริงๆหรือเปล่า มันกันขโมยตรงนี้ฮะ ใครมาแทงเบ้ากุญแจรถเราครับ ปึ้ม เกิดอะไรขึ้น แหกปากทันที ไม่จ่ายนะครับ ไม่จ่ายไฟเข้าสู่ระบบ สตาร์ทไม่ติดครับ แน่นอนที่สุดหน้าจอแดงแป๊ดขึ้นมาแบบนี้ นั่นหมายถึงโดนแทงเบ้ากุญแจแน่นอน เพราะฉะนั้นเจอแบบนี้แล้วไม่ต้องไปกดล็อกอะไรให้เสียเวลารีบลงมาที่รถครับ เพราะหน้าจอมันบอกอยู่แล้วนะ ถึงรถแล้วนะครับ เห็นตัวรถอยู่ใกล้ๆแล้วกด คลายล็อกได้ครับ เพราะว่าโจรหนีไปแล้วแน่นอนนะฮะกดหลายๆที่หน่อยก็ได้ไม่เป็นปัญหาอะไร คลายล็อกครับ พอเราหยุดนะฮะ คลายล็อกก็คือหยุดเสียง หยุดสัญญาณการขโมย ไฟก็คืนเข้าระบบอีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รถจอดอยู่ที่เดิมแน่นอนนะครับ ส่วนโจรหนีหายไปแล้วนะครับ เอามาดูฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมถอดตัวนี้ออกนะครับ ก็คือกุญแจนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทครับ แต่น่าเสียดายนิดนึงตัวนี้ก็แหมจะจะขออวดสาวทำเท่อวดเพื่อนโชว์เพื่อนอะไรเท่ๆซะหน่อยก็อาจจะทำได้ไม่สะดวกนัก เอาเน้นไปในเรื่องของการใช้เพื่อประโยชน์กันแล้วกัน อย่างเช่นว่าโดนแทงเบ้ามานะครับ เบ้ากุญแจพัง เบ้ากุญแจเสีย ตรงนี้สามารถ สั่งสตาร์ทรีโมทนะครับ แทนการเสียบกุญแจได้บางทีแทงมาแล้วจะเสียบเข้าไปมันเสียบไม่ได้ถูกไหมกุญแจมันพังนี่ แล้วจะทำยังไงจะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ยังไง ก็สตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ โดยที่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเสียดายเพราะว่าหนึ่งมันต้องบีบเบรกไว้ด้วย เดี๋ยวผมรบกวนพี่เจ้าของรถนิดหนึ่งนะครับ ผมทำคนเดียวคงไม่ไหวแน่นอนอ่ะบีบค้างไว้นะครับ สมมุติว่าเบ้ากุญแจพังเบ้ากุญแจเสียลืมกุญแจเอาไว้ที่บ้านหรือทำร่วงทำหล่นหายนะครับ เหลือยังเหลือรีโมทตัวนี้อยู่นะ บีบค้างไว้แล้วนะครับ กดที่ปุ่มสายฟ้าด้านข้างนะครับ กดสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งจะมีไฟเลี้ยว เสร็จแล้วก็กดครั้งที่สอง นี่ครับ เรียบร้อย ติดเรียบร้อยครับกันขโมย นะครับ ตัวนี้ฮะอ่าเขาก็ ทำการนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ขี่ใช้งานได้เลยครับ ตรงนี้นะครับรถไม่มีหน่วงเวลาดับแน่นอนนะครับ ถึงที่หมายเมื่อไหร่นะครับ อยาก จะนะครับ หยุดอยากจะดับเครื่องยนต์ให้กดปุ่มนี่ฮะปุ่มโอ้โหถึงตรงไหนอ่ะตรงนี้แล้วกันนะไม่ค่อยชัดใช่ไหมกดคลายล็อกครับ นี่ฮะเราสตาร์ทรีโมทนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับ ดับเครื่องยนต์ใช้คลายล็อกนะครับ ตัวนี้เหมือนกันทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับล็อกนะครับได้เหมือนกันอ่าล็อกเมื่อกี้ไม่มีเสียงใช่ไหมอ่ากดอีกทีนึง อ่าไม่มีเสียงนะกดอีกทีนึงเป็นไรก็เป็นล็อกเงียบไปนะครับคลายล็อกได้เหมือนกันนะครับ คลายล็อกอ่าสตาร์ทได้ไหมสตาร์ทได้ไหมครับพี่อ่าลองดูนะฮะ กดสองครั้งหนึ่งสอง ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าเรียบร้อยดับเครื่องยนต์กด คลายล็อกปุ่มสุดท้ายไหนครับปุ่มสุดท้ายอ่าปุ่มนี้ก็คือปุ่มเรียกหารถนะครับบางคนก็อยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดใครมา ไม่ชอบมาพากลมาด้อมๆมองๆนะหมาแมวต่างๆกดเรียกก็ได้กดไล่ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ กดปุ่มตรงกลางนี้ครับ เสียงแบบนี้เลยเสียงดังอย่างนี้นะฮะ โอ้โหกระเด้งครับหมาแมวกระเด้งหมด ถ้าเราจะหยุดเรากดซ้ำอ่าแบบนี้นะครับตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นรูปกระดิ่งอ่าเป็นรูปกระดิ่งกระดิ่งนั่นเองกดเรียกรถมีไฟเลี้ยวบอกตำแหน่งเจอเสียงแบบนี้บอกตำแหน่งเจอรถแล้วกดล็อกก็ได้นะครับหรือจะกดซ้ำไปก็เช่นกันทำได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้เราสามารถสั่งดับเครื่องยนต์จากระยะไกลด้วยรีโมทได้อ้าวถ้าเผื่อวันไหนลืมล็อกรถแล้วโดนคนร้ายมันขับรถเราหนีไปทำอย่างไรฮะ อ่าลืมล็อกคอลืมล็อกรีโมทนะเพราะว่าขึ้นไปเอาของบนห้องแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย วิธีการจะสั่งดับเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนะครับให้กดปุ่มตัวล็อกเนี่ยนะฮะแต่ค้างไว้สองวิแบบนี้ครับ กดค้างไว้ รถมันจะร้องแล้วแน่ โจรมันตกใจไหมโจรตกใจแน่นอนเร่งหนีครับ บอกได้เลยว่ายังขี่ไปแบบนี้โอ้ยมันก็โอ้เจ้าของจับได้แล้วนะครับขี่ไปได้ไม่ไกลครับจะขี่เร็วขี่ช้าเร่งแค่ไหนก็ตามเดี๋ยวสักพักเดียวเกิดอะไรขึ้นดับแล้วเรียบร้อย สตาร์ทใหม่ได้ไหมเฮ้ยสตาร์ทไม่ได้นะครับตายแล้วทำยังไงกูไม่อยู่แล้วงานนี้หนีครับทิ้งรถไปครับเราเองนะครับเห็นโจรหนีไปแล้วค่อยมาที่รถ เออ ให้โจรมันหนีไปก่อนนะอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเที่ยวไปแบบโหกูโชว์เก๋าเลยวิ่งตามไม่เอามันแทงรถเราได้นี่มันแทงไส้เราไหลได้นะผมว่านะเพราะฉะนั้น ให้โจรมันทิ้งรถเราไปก่อนมันจะบิดหนีไปจะใกล้จะไกลจะเร็วจะช้าอะไรช่างหัวมัน เครื่องยนต์ดับเสียงยังแหกปากลั่นขนาดนี้ทิ้งรถแน่นอนครับให้มันหนีไปก่อน เราค่อยมาที่รถถึงรถเมื่อไหร่ก็ค่อยกดคลายล็อกเพื่อหยุดสัญญาณการขโมย ตัวนี้ไฟคืนเข้าปกติเราก็กลับมานะครับลองเสียบดูเอ้ยเสียบไม่ได้เว้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไงใช่ไหมตัว เบ้ากุญแจพังก็โดนแทงเบ้ามาเราก็สตาร์ทรีโมทครับบีบเบรกค้างไว้แล้วก็กด สายฟ้าสองครั้งขี่ไปแจ้งความไปดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้หรือจะขี่ใช้ชั่วคราวก่อนที่จะไปเปลี่ยนเบ้ากุญแจก็สามารถใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ได้นะครับอ่ะสำหรับการขโมยโดรนนะครับรุ่นกุญแจแบบนี้นะครับถ้าใครคิดว่าไม่ปลอดภัยนะเออไปจอดที่ไหนแล้วกังวลจังเลยรถสวยๆแบบนี้นะครับสอบถามมาที่ทางร้านออโต้รูทเราได้นะครับก็สายไฟตรงรุ่นนะครับไม่ตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นไม่หมดประกันแน่นอนนะครับก็ในส่วนของตัว two way แบบนี้นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับในส่วนของตัวแบบมีหน้าจอแบบนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นในส่วนของการติดตั้งนะครับใครจะมาที่ร้านนะครับตรงนี้บริการให้ฟรีไม่คิดค่าแรงใดๆนะครับหรือใครจะสั่งผ่านทางเคอรี่ส่งเคอรี่เอ็กซ์เพรสครับส่งไวแป๊บเดียวก็ถึงแล้ววันเดียวนะครับสอบถามเข้ามาได้หรือจะโทรเข้ามาใจร้อนรีบเลยโทรมาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอผมเอกออโต้รูทนะครับวันนี้ไปกันก่อนครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ใต้เมนนี้ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับอ่ะผมไปแล้วครับสวัสดีครับ